สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูทรายนะคะในวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นม .สาม นะคะในระดับชั้นม .สาม นี้เราจะเรียนพุทธประวัติจากพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ ปางแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือปางมารวิชัยหรือปางมารวิชัยบางคนก็จะเรียกว่าปางชนะมารนะคะความหมายเดียวกันปางมารวิชัยนี้จากพุทธประวัติก็คือเหตุการณ์ก่อนการตรัสรู้ของพระเจ้านะคะก็คือพระเจ้ารับ ยาคาจากโสธิยพราหมณ์มาประทับนั่งเป็นบัลลังก์นะคะแล้วก็ตั้งปณิธานว่าจะไม่ลุกไปไหนจนกว่าจะตรัสรู้นะคะ ในขณะที่บำเพ็ญเพียรทางจิตอยู่นั้นปรากฏว่าก็เกิดพญามารตนหนึ่งก็คือพญาวสวัตตีมารใช่ไหมคะอันนี้เป็นเนื้อหามสองเนาะนักเรียนคงจำได้เพราะเราเรียนมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรทางจิตแล้วนะคะก็คือมีพญามารก็คือวสวัตตีมารมาขับไล่พระพุทธเจ้าออกจากบัลลังก์แล้วก็บอกว่าบัลลังก์นี้เป็นของตนให้พระเจ้าออกจากตรงนี้ซะเพราะเขาเป็นเจ้าของพระเจ้าก็เลยเป็นไงคะก็เลยใช้พระหัตถ์ขวานะคะชี้ลงพื้นดินนะคะ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็เปล่งวาจาบอกว่าขอแม่พระธรณีนี้เป็นพยานว่าพระเจ้าจะไม่ลุกไปไหนจนกว่าจะตรัสรู้ทันใดนั้นเองก็แม่พระธรณีก็ผุดขึ้นมาแล้วก็ทำไมคะ บีบมวยผมแล้วก็มีมวลน้ำมามหาศาลแล้วก็พัดพา เอาเหล่าพญามารและเสนามารนั้นไปจากนั้นพระเจ้าก็บำเพ็ญเพียรทางจิตจนตรัสรู้นะคะพระเจ้าก็ตรัสรู้ในเรื่องของอริยสัจสี่นะคะจากเหตุการณ์นั้นเองก็เลยมีการสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยพุทธลักษณะก็คือตามรูปเลยนะคะ ก็คือเป็นไงคะประทับนั่งขัดสมาธิ มือขวานะคะแขนขวานะคะสังเกตตรงนิ้วชี้ลูกนิ้วชี้จะชี้ลงพื้นดินอันนี้ก็คือพุทธลักษณะที่เป็นที่สังเกตนะคะโอเคนะต่อไป ปรางที่สองพระพุทธรูปปางที่สองก็คือ ปางปฐมเทศนาปางปฐมเทศนานี้ก็คือเหตุการณ์การแสดงธรรมนั่นเองนะคะเหตุการณ์แสดงธรรม พุทธประวัตินะคะจากเหตุการณ์นี้ก็คือเมื่อพระเจ้าตรัสรู้แล้วนะคะพระเจ้าก็ได้แสดงธรรมแก่ บุคคลกลุ่มแรกก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเพราะอะไรถึงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคะ เพราะอะไรเอ่ย ก็คือหนึ่งต้องการให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นเป็นสักขีพยานแห่งการตรัสรู้นั้นแล้วก็ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นเป็นผู้มีปัญญามากเพราะเคยเป็นนักบวชมาก่อนนะคะและที่สำคัญก็คือเคย อุปถากรับใช้พระเจ้าในขณะที่บำเพ็ญทุกทุกรกริยาด้วยกันนะคะ เมื่อพระเจ้า ได้มาพบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้แสดงธรรมก็คือธรรมจักกัปปวัตนสูตรก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ ตรัสรู้มาก็คืออริยสัจสี่ก็ประกอบด้วยอะไรคะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะจำได้ไหมลูกทุกข์คืออะไร ทุกข์คืออะไรคะ ทุกข์คือปัญหา สมุทัยคือสาเหตุของปัญหานิโรธก็คือแนวทางแก้ปัญหาและมรรคก็คือ การแก้ปัญหาหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าครูครับนิโรธกับมรรคต่างกันยังไงก็คืออ่านิโรธก็คือคิดมรรคก็คือธรรมนั่นเองก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้แสดงธรรมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทางสายกลางนะคะการไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะคะเมื่อได้แสดงธรรมแล้วก็ทำให้ปัญจวัคคีย์ผู้หนึ่งในห้าคนนั้นทำไมคะเกิดธรรมจักษุธรรมจักษุก็คือเกิดดวงตาเห็นธรรมก็คือบรรลุขั้นโสดาบันนะคะ จากนั้นนะคะผู้ผู้ที่บรรลุธรรมก่อนก็คืออัญญาโกณฑัญญะนะคะก็ได้ขอบวชในพระพุทธศาสนานะคะพระพุทธเจ้าก็เลยบวชให้อัญญาโกณฑัญญะก็กลายเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาในวันนั้นเองก็ทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบสามองค์นะคะก็คือวันอาสาฬหบูชาก็คือตรงกับวันวันเพ็ญเดือนแปดก็คือวันเพ็ญก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะ เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าพระรัตนตรัยครบสามองค์นะคะจากเหตุการณ์นี้ก็เลยมีการสร้างพระพุทธรูปปาง ปางปฐมเทศนานะคะ อ่ะในรูปเลยนะคะปางปฐมเทศนาเห็นไหมคะอ่ะตามนี้นะคะ ต่อไป ปางที่สาม พระพุทธรูปปางลีลาพระพุทธรูปปางลีลาเนี่ยอ่ะไปดูพุทธลักษณะก่อนพุทธลักษณะของปางลีลาเนี่ย จะเป็นลักษณะคล้ายกับการเดินเห็นไหมคะการเดินอ่าครูทรายขอเท้าความไปเรื่องของพุทธประวัติก่อนจากเหตุการณ์นี้ก็คือเมื่อครั้งที่พุทธเจ้านั้น ไป ไปทำไมคะ ไป จำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระพุทธมารดาเมื่อพ้น พรรษาแล้วก็คือหลังจากออกพรรษาพระเจ้าก็เสด็จเสด็จกลับก็คือเสด็จลงมายังโลกมนุษย์เมื่อเสด็จลงมาโลกมนุษย์แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนเฝ้ารอรับเสด็จโดยการตักบาตรนะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์การตักบาตรเทโวขึ้นเราเรียกวันนี้ว่าวันวันอะไรคะ วันเทโวโรหณะ วันเทโวโรหณะเนี่ยหลายคนสงสัยว่าเป็นวันเดียวกันกับวันออกพรรษาหรือไม่ จริงๆแล้วคนละวันนะลูก วันออกพรรษาก็คือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด วันเทโวโรหณะก็คือวันต่อมาก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ เราจะเห็นว่าในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนั้นจะมีการตักบาตรเทโวก็คือวันนี้แหละค่ะ จากเหตุการณ์นี้ก็เลยมีการสร้างพระพุทธรูปปางลีลา สังเกตไหมคะ ปางนี้จะคล้ายกับการเดินการเดินที่งดงามมาก เขาบอกว่าเป็นการเยื้องยุรยาตนะคะ เยื้องยุรยาตของพระพุทธเจ้านั่นเอง อ่านอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องศึกษาพระพุทธรูปปางต่างๆ โดยเฉพาะปางประจำวันเกิด จำได้ไหมว่าตัวเองเกิดวันอะไร อ่ะ มาดูค่ะ ปางแรก อ่ะ ใครเกิด ใครเกิดวันอาทิตย์บ้างยกมือ อ่ะ มาดูวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ปางถวายเนตร ก็คือเหตุการณ์ที่ ช่วงที่ก่อนการตรัสรู้พุทธเจ้าก็บอกว่าพูดไหมคะ ตั้งพระทัยว่าจะไม่กระพริบพระเนตรจนกว่าจะตรัสรู้ ก็เลยมีเป็นปางการสร้างปางถวายเนตรขึ้นเป็นพระประจำวันอาทิตย์นะคะ ต่อไป ใครเกิดวันจันทร์ อ่าวันจันทร์ก็คือปางห้ามญาตินะคะ ลักษณะการห้ามญาติก็คือยกขึ้นหนึ่งมือนะลูกนะคะ ถ้าหลายคนถามครูครูทรายครับ มีพระพุทธรูปปางหนึ่งที่ยกขึ้นสองมือ อันนั้นก็คือปางห้ามสมุทรจากเหตุการณ์อ่าอ่าขอไปดูห้ามญาติก่อนนะลูกไปฟังห้ามญาติ ห้ามญาติก็คือเมื่อครั้งครั้งหนึ่งที่พระญาติทางฝ่ายฝ่ายแม่กับฝ่ายพ่อนี่เกิดการแย่งน้ำกันก็คือฝั่งเทวหะกับกบิลพัสเกิดการแย่งน้ำกันนะคะปรากฏว่าเกิดสงครามจนในที่สุดพระเจ้าก็เสด็จลงไปแก้ปัญหาให้แล้วก็ ยุติการแย่งน้ำขึ้นก็เลยมีการสร้างปางห้ามญาติขึ้น ส่วนปางห้ามสมุทรนั้นก็คือเป็นช่วงที่ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ ก็เกิดพายุมาทุกคนก็หนีขึ้นไปบนฝั่ง พระพุทธเจ้าก็ประทับ ลืมพระพุทธเจ้าไปเลย พอพอนึกได้ว่าพระพุทธเจ้าไปไหนก็ลงมาก็เห็นพระพุทธเจ้า ประทับยืนอยู่ในท่ายืนกลางแม่น้ำห้ามน้ำอยู่ ก็น้ำก็ไม่พัดพาพระพุทธเจ้าไปก็เลยมีการสร้างปางห้ามสมุทรขึ้นมานะคะ ปางห้ามสมุทรนี้ส่วนใหญ่จะไปไปตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ เราเคยเห็นไหม ใกล้โรงเรียนเราจะมีหน้าโรงเรียนอำนวยวิทย์นะ จะมีปางห้ามสมุทรอยู่นะคะ แล้วก็ครูทรายเห็นอีกที่หนึ่งที่ ที่วัด วัดขุนสมุทรจีนเนี่ย อันนี้มีการสร้างปางห้ามสมุทรอยู่ ต่อไปวัน อังคาร ใครเกิดวันอังคารคะ ใครเกิดวันอังคารเอิ่น อ่ะมาดูวันอังคารก็คือปางไสยญาติปางไสยญาติเป็นเป็นปางประทับนอนก็คือเหตุการณ์นี้ก็คือเมื่ออสุทินทราหูนะคะไปท้าทายพระพุทธเจ้าไม่ยอมก้มกราบว่าพระพุทธเจ้าตัวเล็กก็ไปท้าทายพระเจ้าพระเจ้าก็เลยประทับในท่านอนก็คือท่าไสยญาติแล้วก็เนรมิตกายให้ใหญ่ใหญ่กว่าอสุทินทราหูจนในที่สุดอสุทินทราหูก็ยอมก้มกราบศิโรราบพระพุทธเจ้านะคะก็เลยมีการสร้างปางนี้ขึ้นต่อไป ใครเกิดวันพุธ วันพุธมีสองปางหรอกแบ่งเป็นวันพุธกลางวันวันพุธกลางวันก็คือปางอุ้มบาตรก็คือเมื่อครั้งที่พระเจ้าเสด็จไปโปรดพระพุทธบิดาก็คือ พระเจ้าสุทโธทนะนะคะพอไปไปถึงพอเช้าอีกวันเนี่ยท่านก็พาเหล่าพระสงฆ์บิณฑบาตเพราะว่าอะไรคะเป็นพุทธกิจของพระสงฆ์บิณฑบาตนะคะเมื่อมองจากพระราชวังลงไปเนี่ยจะเห็นแบบมีความสวยงามมากนะคะก็เลยมีการสร้างปางนี้ขึ้นต่อไปพุธกลางคืนก็คือปางป่าเลไลปางป่าเลไลก็คือเป็นปางที่พระเจ้าประทับอยู่ที่วัดปรากฏว่ามีเหล่าพระสงฆ์เนี่ยทะเลาะกันเกิดความอิจฉาริษยาท่านก็เลย อยากจะลงโทษ พระภิกษุเหล่านั้นก็เลยหนีไปอยู่ป่านะคะขณะที่ไปอยู่ป่าก็จะมีช้างมีลิงคอยรับใช้ไปหาผลไม้หาน้ำผึ้งให้ก็เลย มีผู้รับใช้จากนั้นเมื่อพระสงฆ์เหล่านั้น รู้รู้ตัวว่าพระพุทธเจ้าหนีไปเพราะอะไรก็เลยไปทูลขอร้องให้พระเจ้ากลับมานะคะก็เลยมีการสร้างปางป่าเลไลขึ้นต่อไปวัน วันพฤหัสใครเกิดวันพฤหัสเลย วันพฤหัสที่เราเรียกว่าวันครูเนี่ยวันครูคืออะไรก็คือปางตรัสรู้เนี่ยแหละ ตรัสรู้ก็คือพระเจ้าประทับนั่งสมาธินะคะตรัสรู้คนเก่งคนรู้มากจะเกิดวันพฤหัสใช่ไหมคะนี่แหละคือปางนี้ก็คือการประทับนั่ง ขัดสมาธินั่นเองต่อไปวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นปางลำพึงปางลำพึงเนี่ยจะมือไขว้ที่หน้าอก ก็คือพุทธเจ้าก็ทำไมคะบอกว่า ทรงลำพึงลำพึงขึ้นว่า กลัวว่าเราพุทธบริษัทสี่พุทธบริษัทสี่มีใครบ้างมี ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาจะไม่ จะไม่ สานต่อสิ่งที่พระเจ้าได้สั่งสอน ไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติไม่ปกป้องไม่เผยแผ่ก็เลยลำพึงกลัวว่าพระพุทธศาสนานั้นจะดับสูญไปพร้อมกับการปรินิพพานของพุทธเจ้าก็เลยมีการสร้างปางลำพึงขึ้น อ่ามาดูปางสุดท้ายปางนาคปรก นะคะก็คืออ่าพระพุทธเจ้าประทับนั่งขัดสมาธิแล้วก็มีมีนาคมาปกนาคก็คือ พญามัจจุรินนะคะพญามุจจุลินนะคะก็คือเมื่อครั้งที่ ผู้เจ้าบำเพ็ญเพียรทางจิตนั้นเกิดฝนตกนะคะก็เลยมีพญามุจจุลินนะคะ เลื้อยมาขดขึ้นเป็นบัลลังก์ไม่ให้พระเจ้าได้นั่งเปียกแล้วก็ แผ่พังพานของพุทธเจ้าไม่ให้โดนฝนนะคะก็เลยมีการสร้างปรางนาคปกนี้ อ่ะโอเคนะคะเด็กๆอย่าลืมการบ้านครูทรายให้การบ้านพวกเราไปศึกษาพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดแล้วเปิดเทอมจะต้องมารายงานกันหน้าชั้นเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ